น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ย้อนหลังแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปทุกคลิปเนาะนะคะ เพื่อให้เกิดกำลังใจแก่เจ้าของบ้านเจ้าของช่องเนาะนะคะ วันนี้ช่องของ ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะนะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะนะคะมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องพินพี่น้องนะคะ นี่นะคะ วันนี้ ได้รับพินด้วย การขอครั้งที่สี่แต่แต่ตัวเราเองน่ะรอไม่ไหวเพราะว่าจะสามเดือนแล้วเราเลยกรอก ครั้งที่สี่ด้วยการขอพินครั้งที่สี่นะคะแล้วนะคะครั้งที่สี่นี้นะคะขอไปได้สิบสองวันนี้ได้เลยนะคะสำหรับการขอนะคะนี่หอมจะอธิบายว่าตอนแรกที่หอมเห็ดเนาะ ชื่อนามสกุลตำบลมันจะมีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่น้องนะคะนี่ชื่อเรานะคะบ้านเลขที่เราเนาะนะคะตำบลเราเนาะมันไม่มีเลยนะคะในการขอทุกครั้งนะคะยายหอมก็เลยใช้วิธีกรอกยาวไปเลยเด้อพี่น้องนี่นะคะนี่กรอกยาวนะคะตรงชื่อนามสกุลนี่ใส่ลงไปเลยนะคะเขาจะเขียนให้เรายาวเหยียดเลยนะคะ พอครั้งที่สี่หอมกรอกยาวบรรทัดที่สองต่อจากชื่อนามสกุลนะคะใช้คำว่าบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้หมู่นั้นหมู่นี้ตำบลแขวงนั้นแขวงนี้ชื่อหมู่บ้านด้วยนะคะมาภายในสิบสองวันพี่น้องเอายายหอมก็งงมากนะคะรอบที่สี่ได้นะคะแต่มันจะเข้าเดือนที่สามแล้วเราก็กลัวว่ามันจะไม่ได้เนาะเราก็เลยกรอกบัตรประชาชนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเด้อพี่น้องนะคะมองใดที่แก้ไขพินนะคะเวลาเขากรอกใหม่ครั้งที่สองทำอะไรนะคะตรงคำว่าอัปเดตเราไปแก้ตรงดินสอนะคะถ้ามันไม่ขึ้นตำบลนะคะให้เราใส่เข้าไปนะคะยาวเหยียดเลยข้างๆชื่อนามสกุลเรานั่นแหละนะคะแล้วมาใส่ตำบลข้างล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะเขียนเข้าไปแล้วก็ ใช้คำว่าอัปเดตเด้อนะคะกว่าจะได้สิ่งนี้มาคือการได้พินแบบลำบากยากเย็นจนเราไม่อยากจะหันหน้าเข้ากล้องเนาะนะคะไม่อยากจะสู้สู้กล้องแล้วนะคะ ท้อแท้ไปแล้วหนึ่งรอบเนาะจนว่ามากรอกบัตรประชาชนได้แล้วล่ะพี่น้องนะคะ กรอกบัตรประชาชนนะคะก็คือกรอกหลังจากครั้งที่สี่ในการขอพินผ่านไปเนาะเขาถึงไม่อยากให้เราแบบยังไม่ครบเขาก็จะไม่ให้เราจนกว่าเราจะขอครบครั้งที่สี่นะคะ เราถึงกรอก แต่ครั้งที่สี่นี้เรารอสิบสองวันแต่ว่าก็ช้ากว่าเรากรอกบัตรประชาชนไปแล้วแล้วก็กรอกรหัสธนาคารเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกสิ่งอย่างผ่านไปแล้วเราไม่ต้องกรอกอะไรแล้วเนาะนะคะมันก็คือสิ่งที่เราได้รับหลังจากสิบสองวันขอครั้งที่สี่แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้รับไหมแต่ในที่สุดเราก็รู้นะคะว่าทำยังไงเนาะถึงจะได้รับเนาะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะเราก็ไม่มีคำว่าตำบลเลยนะคะ พอไม่มีคำว่าตำบลเนาะเราก็เข้าไปหาข้อมูลในบ้านของพี่ยูนะคะ บ้านของพี่ยูจะบอกเราทุกอย่างนะคะว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ให้เขาเราเข้าไปดูนะคะจะมีคนทำให้เราดูเนาะนะคะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ว่าใส่ลงไปนะคะ ข้างชื่อนามสกุลของเราให้ยาวเหยียดหมดทุกสิ่งอย่างเลย หมู่บ้านอะไรอะไรอะไรใส่ให้หมดตำบลอะไรนะคะ หมู่ที่เท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะคะ ข้างชื่อนามสกุลของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะมาโผล่วันที่ สิบสอง นะคะ ไม่ถึง สาม อาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะคะ แค่ สิบสอง วันนี้ก็ได้รับแล้วเนาะนะคะ เพียงแค่เรากรอกข้างชื่อนามสกุลเราเท่านั้นนะคะ ทุกครั้งที่เราขอเราไม่รู้นะคะ เราก็พึงคิดว่าเออเราใส่ตำบลครบแล้วมันไม่น่ามีปัญหานะคะ แต่เมื่อเขาดีดเข้ามาเขาจะบอกเราว่า ส่งมาให้คุณแต่มันไม่ขึ้นตำบลนะคะ ด้านหน้าจอหน้าซองเนาะนะคะ รอบนี้มีครบ นี่หอมขีดไว้ก็คือยาวเลยนะคะ เนี่ย ขีดยาวไว้นี่ก็คือได้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็รหัสพินไม่ต้องไปต่อเติมแล้ว เพราะว่า <coughs> ระบบนะคะเขาได้ทำการกรอกให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเขาแจ้งเรามาแล้วว่าอะไรตามมาอยู่ก็แล้วก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้วทั้งสิ้นเขาบอกเราว่าไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ ก็คือเสร็จหมดทุกอย่างไปแล้วนะคะเขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขอเขาทำให้เราสำเร็จภายในสองนาทีในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เราขอพินใหม่นะคะ วันที่ กรอกเลยนะคะ ขอ ประชาชนกรอกด้านหน้านะคะ แล้วก็อัปโหลดนะคะ ไฟล์แนบลงไป สี่ ชุดนะคะ หนึ่ง บัตรประชาชนนะคะ สอง รหัสผู้เผยแพร่โฆษณานะคะ แล้วก็สามนะคะ ที่อยู่ที่เราได้รับ ไม่ว่าจะเป็นซองขนมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีคนส่งมาให้เราชื่อนามสกุลรหัสไปรษณีย์ของเรา หรือว่าบิลน้ำไฟก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสเผยแพร่แล้วก็ ชื่อที่เราอัปเดตไว้นั่นแหละนะคะ เราแคปลงมาเลยนะคะ ให้เต็มนะคะสี่ชุดแล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะคะ แนบไฟล์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดส่งเด้อพี่น้องนะคะ ผ่านอย่างรวดเร็วนะคะ ผ่านภายใน สองสามนาทีก็ได้เลยนะคะ พี ยู ซอยเข้าดีทุกสิ่งอย่างนะคะ พี ยู นะคะ ช่วยเหลือเราได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสิ่งใดเนาะนะคะ อยากจะคอมเมนต์เข้ามาหลังบ้านก็ได้เด้อพี่น้องนะคะ ยินดีที่จะ บอกข้อมูลสิ่งใดที่เว้าได้ก็สิเว้าเนาะ อันใดพอรู้ก็จะบอก อันใดบ่รู้ก็จะให้ไปถามมาเนาะ ก็ไปถามมาให้เนาะนะคะ แล้วก็ทุกครั้งเนาะนะคะ บ้านหลังใหม่ๆเนาะนะคะ สิ่งใดๆที่ท่านใดเอ่อ ยังไม่มีประสบการณ์เนาะนะคะ ก็ให้ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกเล่ากันหน่อยนะคะ ว่าทำอย่างไรถึงจะผ่านเนาะนะคะ สำหรับ สำหรับ ช่องนะคะ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นสาวน้อยมักเลาะข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะ เพราะว่าใช้บ้านข้าวหอมละมุนชาแนลมาหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ เปิดศักราชใหม่นะคะ เปิดศักราชใหม่ก็อยากทดสอบสิ่งใหม่ๆแล้วก็เข้าไปในช่องของบ้านอื่นนะคะ แล้วปรากฏว่าเอ่อไปโดนซ่อนนะคะ ในบ้านที่เอ่อรอบดึกห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะแล้วโดนซ่อนนะคะเลย แบบแบบว่าเราก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วแหละนะคะ เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่เราใช้บ้านสำรองเราเป็นบ้านที่สองเข้าไป เป็นบ้านที่มีหลังคาแปดสิบหลังนะคะแปดสิบสามหลังนะคะ เป็นบ้านร่องหอมละบ่แม่นบ้านอันบ้านหลักดอกนะคะ ก็เลยลบลบเอ่อ ลบอันเหลือให้เหลือแผ่นเดียวให้เป็นบ้าน เอฟ ซี นะคะ แล้วก็จังว่ากันใหม่เนาะเฮ็ดทีละช่องไปก่อนนะคะยายหอมจะขอเฮ็ดแค่ช่องเดียวเพราะว่าอีกช่องหนึงนั่นก็สร้างเอาหลังคาไว้ก่อนเนาะนะคะเพื่อมีปัญหาสิ่งใดๆเกิดขึ้นเราก็บ่รู้ดอกเนาะพี่น้องห้าสิบคนขึ้นไปเนาะเราก็สามารถขอไลฟ์ได้แล้วเนาะนะคะ แล้วก็ห้าร้อยท่านก็คือขอ สามพัน ชั่วโมงสาธารณะก็ขออ่า Super Thanks ได้แล้วเนาะนะคะ มีตัว S เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็คือการคล้องมาลัยนะคะ ไม่ใช่การได้เวลาจากพี่ยูไม่ใช่ได้พี่โคเด้อนะคะ ได้พี่โคก็ต่อเมื่อได้ครบ สี่พัน นะคะ ถ้าท่านใดบ่เข้าใจเนาะยายหอมก็จะขอแชร์ประสบการณ์เนาะน้องใหม่เพิ่นก็อาจจะอยากถามว่าใส่ประแจใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงคำว่าเพิ่มเป็นผู้ดูแลมาตรฐานนั่นแหละนะคะ ผู้ดูแลมาตรฐานก็คือมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำการซ่อนหรือบล็อกหรืออะไรคนที่เข้ามาไม่ประสงค์ดีต่อช่องของเพื่อนๆเรานะคะ ในการไลฟ์เนาะนะคะ ทุกครั้งนะคะยายหอมไลฟ์ทุกครั้งจะมีคนช่วยเหลือตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ เราสามารถบล็อกหรือซ่อนคนอื่นได้เลย หรือเจ้าของช่องบล็อกได้เลย ว่าเราซ่อนเมื่อคืนนี้ด้วยบ้านเราเราเข้าไปช่วยเหลือน้องๆนะคะ ช่วงห้าทุ่มหกทุ่มเนาะคนก็จะน้อยๆ เราจะชอบไปช่วยคนที่มีรอบดึกๆ แล้วก็มีคนน้อยๆนะคะ เพื่อไปดันเวลาช่วยเพื่อนๆเนาะนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ผ่านเวลา สี่พัน นะคะ ถ้ามีท่านใดเนาะนะคะ สามารถยกเลิกซ่อนหรือ ปิดซ่อนภายในหนึ่งนาทีให้เพื่อนได้ก็ทำหน่อยเด้อนะคะ เพื่อนจะได้ไม่โดนปิดซ่อนเนาะนะคะ ทีนี้ส่วนมากเนี่ยตั้งเนาะนะคะ มันก็จะมีหลายระบบนะคะ เพราะว่ามันผ่านเข้าไปทางคลิป Short นะคะแนวตั้งจะผ่านทางคลิปนะคะแนวนะคะไม่ผ่านทางคลิปนะคะ แนวตั้งมีคนเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบนะคะ ให้พี่น้องพึงระวังนะคะ ประแจเนาะนะคะ ถ้าว่ามีความจำเป็นก็อย่าฟ้าวใส่นะคะ ถ้าไม่สนิทสนมคุ้นเคย เพราะว่าเขาช่องปลอมเพื่อนนะคะ เข้าไปแล้วเราแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคือบ้านจริงบ้านปลอมนะคะ แล้วคนที่โดนเอาชื่อนั้นน่ะ ไปลบเราน่ะ ไปซ่อนเราน่ะ เขาบอกว่าหนูไม่ได้ทำนะ อย่าลบอย่าบล็อกหนูนะ หนูไม่ได้ทำหนูโดนหนูโดนแอบอ้างชื่อนะคะ เราก็เลยไม่สามารถทำได้เนาะนะคะ แล้วเราก็กลัวช่องอ่าช่องหลักของเราเนี่ยมีปัญหาเนาะนะคะ เพราะว่าคนในช่องหลักเราก็เยอะนะคะ แล้วก็เราก็ผ่านแล้วเนาะต้องการ ถึงเส้นชัยเช่นกัน เราก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเนาะแต่ว่าเจ้าของบ้านก็ต้องเอ่อรีบนะคะ รีบที่จะไปปลดประแจปลดอะไรออกทันทีหลังคาหลังบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยกเลิกการซ่อนอะไรให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็